ไม้สวยๆของเรานะคะทำง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าวิธีการทำทำยังไงนะคะ ไว้ตกแต่งบอร์ดค่ะสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นจะมาสอนการพับและตัดกระดาษนะคะ เอาไว้ตกแต่งบอร์ดนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะทำง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูวิธีการทำเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราเอามีกระดาษอยู่2สีนะคะ อันนี้จะทำเป็นดอกนะคะ อันนี้จะทำเป็นใบนะคะ แล้วก็ เรา หาเศษกระดาษอะไรก็ได้นะคะ พับ สามเหลี่ยม แล้วก็ พับส่วนที่เกินออกนะคะ เราก็จะได้สี่เหลี่ยม จัตุรัสแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรามาพับกันเลยค่ะ เราพับครึ่งนี้ใช่ไหมคะ เราพับครึ่งอีกทีนึง และพับอีกทีนึงค่ะ เราจะได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราเอาตรงที่ ติดกันนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ และเรามาวาด ให้เป็นวงกลมเลยค่ะ ครึ่งวงกลมนะคะ ให้เขาเป็นดอก เสร็จแล้วเรามาตัดกันเลยค่ะ ตัดโค้งเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ และเรากางออกเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวของดอกแล้วนะคะ และเดี๋ยวเรามาระบายสีกันเลยค่ะ เราไม่อยากให้กระดาษของเรานี้เปื้อนนะคะ เราเอาเศษกระดาษที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เอามาวางไว้นะคะ อันนี้เราจะกระดาษค่อนข้างที่จะเป็นสีชมพู เราใช้สีชมพูตัดเลยนะคะ เราก็ ระบายตามเส้นเลย พอเรา ขีดเส้นกลางแล้วนะคะ แล้วเรามา ระบายที่ ข้างบนค่ะ ถ้าเกิดเราไม่เอากระดาษรองนะคะ มันจะเปื้อนพื้นค่ะ พอเราระบายขอบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำเกสรนะคะ ขีดไปเรื่อยๆค่ะ พอเรากรีดตรงกลางแล้วให้เขาเป็นเกสรแล้วนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วในตัวดอกนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำใบค่ะ เราก็มีกระดาษนะคะ ให้เราพับครึ่งค่ะ แล้วพับครึ่งอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวเรามาวาดเป็นตัวใบเลยนะคะ โค้งนิดนึงนะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาตัดกันเลยค่ะ อันนี้ตรงที่เขาติดกันนะคะ เราตัดอย่างนี้เลย ฝั่งนึง นี่นะคะ กางออกมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะได้4แฉกนะคะ พอเราได้4แฉกเนี่ยปุ๊บนะคะ เราก็จะมาติดกาวกันเลยค่ะ นี่ค่ะกาวของเรานะคะ นี่ แล้วเราก็จับให้เขาสลับกันไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ ดอกไม้ของเราสวยมากเลย เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แป้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ